สวัสดีพี่ป .หก ทุกคนค่ะ วันนี้เป็นแบบฝึกหัด สองจุดห้า ซึ่งมีด้วยกันทั้งหมด สาม หน้านั่นเอง ก็คือหน้า หกสิบ หกสิบเอ็ด แล้วก็ หกสิบสอง นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะพาทำวันละ หนึ่ง หน้าก็พอนะคะ จิบจิบง่ายๆนะคะ ไม่เยอะ มาดูที่หน้า หกสิบ นะคะ มีด้วยกัน สี่ ข้อเนาะ มีด้วยกันทั้งหมด สี่ ข้อ เดี๋ยวคุณครูจะพาทำ พาทำกี่ข้อดี พาทำสองข้อก็ได้นะคะ เป็นการบวกกับการลบจำนวนคละนะคะ โอเค เดี๋ยวทำข้อที่หนึ่งให้ดูนะคะ เริ่มต้นด้วยคำว่า วิธีทำนะคะ ทวนโจทย์หนึ่งรอบก่อน หนึ่งเศษสามส่วน เจ็ด บวกกับ สามเศษหนึ่งส่วน สองนะคะ อ่ะ เราต้องหาคอรนอของใครคะ ของ เจ็ด กับ สอง เจ็ด กับ สอง ไม่มีตัวไหนหารได้ลงตัวจับมันคูณกันเลยค่ะ เจ็ดคูณสองได้ สิบสี่ เพราะฉะนั้นคอรนอก็คือ สิบสี่ นั่นเองนะคะ ขั้นแรกทำยังไงลูก เป็นจำนวนคละ เราต้องทำให้มันเป็นเศษอะไรคะ เศษเกินใช่ไหมคะ เศษเกินโดยการทำยังไง คูณแล้วก็บวก เจ้าตัวนี้ก็คูณแล้วก็บวก ถ้าตัวไหนมันเป็นเศษส่วนอยู่แล้วอะที่ไม่ใช่จำนวนคละไม่ต้องทำนะคะ ตัวแรก เจ็ดคูณหนึ่งเป็น เจ็ด เจ็ดบวกสามเป็น สิบ ได้เศษสิบส่วน เจ็ด บวกกับ สองคูณสามเป็น หก หกบวกหนึ่งก็เป็น เจ็ดส่วน สอง เหมือนเดิมนะคะ ลำดับต่อไปทำยังไงเอ่ย ทำส่วนให้เท่ากันนะคะ เราหามาแล้ว คอรนอต้องเป็น สิบสี่ เศษสิบส่วนเจ็ดบวกกับเศษเจ็ดส่วนสอง ทำส่วนยาวๆไว้นะคะ เราต้องทำส่วนให้เป็น สิบสี่ เจ็ด ต้องคูณอะไรถึงจะเป็น สิบสี่ เจ็ดคูณสอง ล่างคูณสอง บนก็ต้องคูณสอง โอเคไหมคะ เจ้าตัวหลัง สอง คูณอะไรถึงจะเป็น สิบสี่ สองคูณเจ็ด ล่างคูณเจ็ด บนก็ต้องคูณเจ็ด โอเคไหม สิบคูณสองเป็น ยี่สิบ ได้เศษ ยี่สิบ ส่วนด้วย เจ็ดคูณสองเป็น สิบสี่ บวกกับ เจ็ดคูณเจ็ด สี่สิบเก้า ส่วนด้วยตัวข้างล่างก็คือ สองคูณเจ็ด ได้ สิบสี่ ส่วนเท่ากันหรือยังลูก ส่วนเท่ากันแล้วเป็น สิบสี่ เท่ากันแล้ว เอาส่วนมาแค่ตัวเดียวค่ะ หลังจากนั้นจับเศษทำยังไงกัน บวกกันค่ะ ยี่สิบ บวก สี่สิบเก้า เป็น หกสิบเก้า เจ้าตัวนี้เราว่าเรียกมันว่าเป็นเศษอะไรลูก เศษเกินใช่ไหมคะ เศษเกินนิยมไหม ไม่ เราต้องทำให้เป็นจำนวนคละ โดยเอา หกสิบเก้า ตั้งแล้วหารด้วย สิบสี่ นะคะ สิบสี่ เท่าไหร่ใกล้เคียงกับ หกสิบเก้า สิบสี่ คูณเท่าไรใกล้เคียงกับ สี่สิบเก้า เปิดดูในสูตรคูณได้นะคะอ่ะ สิบสี่ สี่ได้ ห้าสิบหก ลบกันออกมา เก้าลบหกเหลือ สาม หกลบห้าเหลือหนึ่ง เพราะฉะนั้นเจ้าตัวนี้เรียกว่าเศษ อันนี้คุณครูหาเพื่อความรวดเร็วนะคะ คุณครูรู้แล้วว่า สิบสี่คูณสี่ มันใกล้เคียงที่สุดแล้วนะคะ เราก็จะได้คำตอบออกมาเป็นจำนวนเต็ม สี่ เศษเท่าไหร่ลูก เศษ สิบสาม ส่วนเท่าไหร่คะ ส่วนด้วยตัวเดิมก็คือส่วนด้วย สิบสี่ เราก็ตอบตอบเลยค่ะ ได้ สี่ เศษ สิบสาม ส่วน สิบสี่ นั่นเองโอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วหนึ่งข้อนะคะ เดี๋ยวคุณครูทำการลบให้ดูเป็นตัวอย่างอีกหนึ่งข้อแล้วกันนะคะ ข้อที่สอง มาดูที่ข้อที่สองกันเลยนะคะ วิธีทำ ทวนโจทย์ก่อนหนึ่งรอบนะคะ สี่เศษห้าส่วนหกลบกับสองเศษหนึ่งส่วน โอ้ย ส่วนคุณครูขี้เหร่มา สองเศษหนึ่งส่วนห้านะคะ ขั้นแรกทำอะไรก่อน คูณแล้วก็บวก คูณแล้วก็บวก เพราะเป็นจำนวนคละ สี่คูณหกได้ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกห้าเป็น ยี่สิบเก้า ส่วนด้วยหกเหมือนเดิม ลบกับห้าคูณสองเป็น สิบ สิบบวกหนึ่งเป็น สิบเอ็ด ได้เศษ สิบเอ็ด ส่วนห้า ทีนี้เราต้องหาอะไรคะ คอรนอของใครลูก ของหกกับห้า หกกับห้าไม่มีตัวที่หารไม่ได้ลงตัวเหมือนกันนอกจากหนึ่ง เพราะฉะนั้นจับหกคูณห้าเลย หกคูณห้า สามสิบ นั่นเองนะคะ เราต้องทำส่วนให้เป็น สามสิบ เศษ ยี่สิบเก้า ส่วนยาวปืดปืด ลบกับเศษ สิบเอ็ด ส่วนยาวปืดปืด ส่วนห้า โอเค ตัวแรก หก ทำยังไงถึงจะเป็น สามสิบ หก ต้องคูณห้า ล่างคูณห้า บนก็ต้องคูณห้า ห้า ทำยังไงถึงจะเป็น สามสิบ ห้า คูณหก บนก็ต้องคูณหก อ่า เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เอา ยี่สิบเก้า คูณเท่าไหร่ลูก คูณห้า ยี่สิบเก้า คูณห้า เป็น หนึ่งร้อยสี่สิบห้า นะคะ ส่วนด้วย หก อุ้ย โอ้ย ส่วนด้วย หก คูณห้า หก ห้า ได้ ทำไมเอียงจังเลยเนี่ย หก คูณห้า ได้ สามสิบ นะคะ ลบกับ สิบเอ็ด คูณหก เป็น หกสิบหก ส่วนด้วย ห้า คูณหก ได้ สามสิบ เพราะฉะนั้นตัวส่วนเท่ากันแล้วหรือยัง เท่ากันแล้วเอามาแค่ตัวเดียวนะคะ ส่วนเป็น สามสิบ ทีนี้ต่างกันกับข้อเมื่อกี้ตรงไหน ตรงที่เมื่อกี้จับบวกกัน ข้อนี้ต้องจับลบกันค่ะ เพราะมันเป็นการลบ เอา หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ลบกับ หกสิบหก นั่นเอง ได้เป็นเจ็ดสิบเก้าเศษเจ็ดสิบเก้าส่วนสามสิบเป็นเศษเกินต้องเอาไปทำเป็นจำนวนคละโดยการเอาเจ็ดสิบเก้าตั้งหารด้วย สามสิบ สามสิบคูณอะไรใกล้เคียงเจ็ดสิบเก้า สามสิบคูณสองเป็นหกสิบลบกันออกมา เก้าลบศูนย์เศษเก้า เจ็ดลบหกเศษหนึ่ง เจ้าตัวนี้เรียกว่า เศษโอเค อ่า ทีนี้เราก็จะได้ออกมาเป็นจำนวนเต็ม สองเศษสิบเก้าส่วน สามสิบนะคะต่อเอามาตอบเลย จำนวนเต็มสองเศษสิบเก้าส่วนด้วย สามสิบนะคะโอเคไหม โอเคนะ ตัวอย่างเรียบร้อยทั้งสองข้อนักเรียนเขียนตามคุณครูลงไปในแบบฝึกหัดเลยนะคะ ทีนี้นักเรียนทำเองข้อสามกับข้อสี่นะคะเป็นการบวกแล้วก็การลบนะคะทำทั้งสองข้อเลยโอเคไหม สำหรับวันนี้ขอบใจนักเรียนชั้นป .หก ทุกคนที่ตั้งใจเรียนนะคะไว้เจอกันใหม่วันหลังสวัสดีค่ะ